ตำแห้งให้โคกแตกเลยครับพี่น้องไม่ได้กินซ้ำ <laughs> สุดยอดเลยล่ะขันสุดยอดเลยเนี่ยครับผม จะเป็นเรื่องปลาเนี่ยทั้งปลาไอ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนาครับ พาไปเฮ็ดกับข้าวกินครับวันนี้ น้ำพริก น้ำพริกปลาไหลครับพี่น้อง ปิ้งปลาไหลกันครับผม เอฟ ซี ทุกทุกท่านเคยกินกันบ้างหรือครับผม ปลาไหลหามาได้ครับผม ย่างก็ไม่ต้องใส่เกลือแล้วครับผมย่างธรรมดา ปิ้งกันครับผม ตอนแรกครับ <laughs> ตอนแรกเขาปิ้งปลาสุกก่อน ครับผม ไฟกำลังแดงนะครับผม ปิ้งก่อนครับขั้นตอน แล้วปิ้งแล้วเขาจะมาขั่วพริกครับผมทำน้ำพริกนะครับเนาะ น้ำพริกปลาไหลครับผม ย่างให้สุกครับผมให้หอมเหลืองเลยแหละครับพี่น้องไปเลยครับผม เคยกินบ่ครับผมน้ำพริกปลาไหลครับผม นี่แหละครับ หน้าตานี่เป็นแบบจังสีแหละครับผมเราต้องปิ้งมันก่อนครับ ขึ้นซื้อว่าน้ำพริกต้องปิ้งน้ำพริกปิ้งปลาให้สุกก่อนแล้วเราก็คั่วพริกอีกเดี๋ยวผ้าคั่วครับผม คั่วพริกคั่วหอมนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นตาแซ่บป่ะครับผมโอ้ยหอมขนาดครับผม แค่ปลาย่างนี่ก็หอมแล้ว นี่ได้ที่แล้วครับผม เตรียมพริกไว้แล้วครับ พร้อมคั่วครับผม คั่วพริกน้ำกันครับ คั่วพริกครับพี่น้องมาเนี่ย อืมนะเริ่มได้ที่แล้วครับพี่น้อง ขัวพริก หอมกระเทียม สามอย่างครับ ขัวให้สุก จะได้หอมๆครับเวลาเราตำ เครื่องพร้อมครับ มาตำกินน้ำกันครับผม น้ำพริกปลาไหลครับ เมนูเด็ดของเราวันนี้ครับผม มาเห็ดพร้อมๆกันเลยครับผมใส่พริกลงไปเลยครับ พริกไว้กระเลยขั้นแรก ตำพริกก่อนครับ มีเสียงรบกวนนะอยู่บ้านนะครับผมให้กับข้าวกินครับ บ่แม่นอยู่บ้านนอกแล้วครับเนาะเมืองกรุงกันตั้งทีแหละครับรถ ลา แลนรุ่นบ้านรุ่นบ้านครับผม อืมนี่ อืม ไหลเอาครับผม เอาแต่เนื้อมันนะครับผม มีแต่แก้วกันหอมแล้วครับผมยังไม่ได้ใส่อย่างอยู่ หอมดีขนาดครับ กระดูกเปล่าติดคอ แต่เนื้อมัน อืม นี่ครับผม สาวลงไปสาวลงไปครับ เนื้อล้วนครับปลาไหล ปลาไหลต้องมีแต่เนื้อนะครับ กระดูกนิดหน่อยครับผม อืมตัวนี้ครับผมงามตัวนี้งามงาม ตัวนี้ใหญ่ครับผมปิ้งกันบ่ต้องแห้งหลายครับผม แห้งหลายมันตำไม่ค่อยออกเลยครับ ปิ้งแค่พอสุกก็พอแล้วครับผม เฮ็ดแซ่บๆครับผม มาเด้อมากินน้ำกันครับผม <laughs> น้ำพริกปลาไหลครับผม น้ำพริก ตำป่นกับบ่เซิงหรอกครับผมทางภาคอีสานเฮาเนาะ ตำป่นปลาไหล
อืมอ่าจำมันไม่ได้
อืม โอ้ยนี่ครับ หล่นหล่นหล่นโอ้ เสียโลกไม่ได้เห็นนะครับผม หางเบาแล้วหางสุดๆนี่ครับผม สีก็เต็มเนื้อเลยครับ ใส่ผงชูรสน้ำปลาเข้าไปครับผม <laughs> ปลาแดกพร้อม ตามให้มันเข้ากันมาเลยครับผมพี่น้อง ตำแห้งให้โคกแตกเลยครับพี่น้องไม่ได้กินซ้ำ <laughs> สุดยอดเลยล่ะคันสุดยอดเลยเนี่ยครับผม จะเป็นเรื่องปลาเนี่ยทั้งปลาไอ้ นี่ก็จะเป็นปลาไหลนะครับเนาะปลาน้ำจืดบ้านเฮาเนี่ยปลาไหลนี่คือว่าสุดยอด สุดยอดสุดๆแหละครับผม ใส่น้ำก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับผม เอาที่ใส่น้ำก็ได้ บ่ใส่น้ำก็ได้เอากินแบบแห้งๆนะครับผม
ฉันจะมา มาให้ก่อน
ผู้ใดมากกัไปเฮ็ดเบิ่งได้ครับผมไปทดสอบทดลองเบิ่งได้
มันซื้อ
แซ่บแน่นอนครับผม เบิ่งครับผมเบิ่งหน้าตาของมันครับ